การที่เราทำอะไรก็ตาม ถ้าหากไม่มีการกำหนด ก็เหมือนกับการที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย ในการทำกรรมฐาน ทุกขณะของการกำหนดรู้ มันเป็นตัวที่ไปขจัดโมหะ ขณะใดก็ตามที่ไม่มีการกำหนดรู้ก็แสดงว่าขณะนั้น ตัวโมหะเข้าแทรก พูดง่ายๆก็คือหลง การกำหนดจึงสำคัญ และการกำหนดจำกัดเนาะ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในทางจงกรมอยู่ในที่นั่งสมาธิของเรา ทุกขณะที่เรา ทำกิจส่วนตัว ที่เราเดินไปกุฏิที่เราทำสรีระกิจทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเวลาของเรากำหนด ไว้เลิก3 ทุ่ม ที่เลิก3 ทุ่มไม่ใช่อะไรที่เลิก3 ทุ่มก็คือ ให้เราได้มีโอกาสกลับไปเจริญอิริยาบถย่อย กลับไปกำหนดในการ เดิน ไปถึงที่พัก จะเข้าเต็นท์นอน จะล้างเท้า จะล้างหน้าแปรงฟันก่อนเข้านอน จะห่มผ้าห่ม ทุกอิริยาบถให้มีการกำหนดเพื่อความต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นสัญญาณนาฬิกาของเราถ้ามันครบ3 ทุ่ม เราก็กำหนดกราบสติปัฏฐาน แล้วก็ค่อยๆขยับขยาย เข้าที่พักของเรา อย่างที่บอกเราเอาเวลาเข้ามา ควบคุมกิเลสของเรา บางครั้งบางทีจิตของเรามันไปก่อน บางครั้งบางทีมันมีความ ท้อแท้ถดถอยในการประพฤติปฏิบัติ แต่เราไม่มีอธิษฐานธรรมของตัวเอง อธิษฐานก็คืออะไรก็คือตั้งอกตั้งใจตั้งมั่นไว้แล้วว่าเราจะทำ ถ้าไม่ครบเวลาเราจะไม่ลุก อันนี้จะเป็นตัวช่วยหนุน การประพฤติปฏิบัติของเรา เพราะฉะนั้นให้เรากำหนดทุกขณะ มันจะเป็น ความต่อเนื่อง ถ้าหากเราทำมากเท่าไหร่ความต่อเนื่องเรามีมากเท่าไหร่ บ่งบอกถึงความตั้งมั่นความต่อเนื่องของสติสมาธิของเรา แล้ววันนี้เนาะหลังจากที่เราเลิกกราบสติปัฏฐานเสร็จเรียบร้อย เวลาไปถึงกุฏิที่พัก พอเราทำกิจของเราเสร็จเรียบร้อยเรานอนให้เรากำหนดนอน ตามอาการของกาย เอนหนอเอนหนอเอนหนอลงหนอถูกหนอตามอาการของเขา กำหนดยกมือขึ้นมาไว้ที่หน้าท้องของเรายกหนอยกหนอมาหนอลงหนอถูกหนอทั้งสองข้าง แล้วให้เรากำหนดตั้ง นาฬิกาจิตหรืออุทานสัญญา ให้กำหนดตื่นตีสามเนาะ กำหนดในใจจะตื่นตีสามจะตื่นตีสามจะตื่นตีสาม สัก5 ครั้ง10 ครั้ง15 ครั้งไม่เกิน20 หลังจากนั้นเราก็มานอนดูพองยุบ หายใจเข้าท้องมันพองเราก็กำหนดว่าพองหนอ พอท้องมันยุบเราก็กำหนดยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอไปตามอาการของเขาเรื่อยๆจนกว่าจะหลับ จนกว่าจะหลับ ถ้าหากใครสติสมาธิดีขึ้น มันจะตื่นตรงเวลา ที่เรากำหนดตีสามมันจะตีสามบวกลบไม่เกิน5 นาที ถ้าหากสติสมาธิเราดี พอตื่นตีสามทำกิจส่วนตัวอะไรต่างๆของเราเสร็จเรียบร้อย ตอนตื่น พยายามกำหนดตื่นหนอให้มันทัน ถ้าใครสติสมาธิดีเวลาตื่นมันจะนอนอยู่ท่าเดียวเลย จนถึงสว่าง จนถึงเวลาเราตื่น ตอนเรานอนมันนอนท่าไหนตอนตื่นมันจะตื่นท่านั้น ถ้าหากสติเราดี พอตื่นปุ๊บกำหนดตื่นหนอทันทีตื่นหนอนี่ก็คือเรารู้สึกตื่นขึ้นมา แต่กายที่เรานอนมันยังอยู่ท่าเดิม ตานี่ก็ยังปิดอยู่ยังหลับอยู่ ตื่นหนอเรากำหนดทันทีเลยความรู้สึกแรกที่มันตื่น อยากลืมตาหนอกำหนดใจที่มันอยากจะลืมตา พอลืมตาหนอก็ค่อยๆเปิดเปลือกตาออก กำหนดดูตามอาการ เห็นหนอ ถ้ามันเห็น อยากลุกหนอ ลุกหนอลุกหนอลุกหนอขึ้นมา จะรูดซิปเต็นท์ อยากเปิดหนออยากยกหนอ ยกแขนไปยกหนอยกหนอไปหนอถูกหนอจับหนอ ลูดหนอดึงหนอดึงหนอดึงหนอ จะขยับออกก็ขยับหนอขยับหนอมีคำบริกรรมกำกับลงไป ถ้าเราทำต่อเนื่องแบบนี้ได้ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เราตื่นมา กิเลสตัวไหนมันจะเราได้ มี ในขณะที่เรา เดินมาศาลามาถึงก็ไม่ต้องรอใคร มาถึงกราบสติปัฏฐานเลยใครจะมาช้ามาเร็วเราไม่ต้องสน พอมาถึงตีสี่ แต่เรากำหนดไว้ตีสี่ แต่ว่าบางครั้งบางทีใครกำหนดละเอียดก็อาจจะมาช้าหน่อย แต่ไม่ช้าไม่ได้ช้าเพราะว่าตื่นช้าไม่ได้ช้าเพราะว่างัวเงียเนาะ ไม่ได้ช้าเพราะว่าไปเออระเหย แต่ให้ช้าเพราะว่าเรากำหนดละเอียด ใครที่มาเร็วมาถึงก่อนเขาไม่ต้องรอกัน กราบสติปัฏฐานเสร็จเราก็ เดินจงกรมก่อน ในการประพฤติปฏิบัติทุกครั้งพอมาถึงให้เราเดินจงกรมก่อน เพราะว่าการที่เข้ามาถึงปุ๊บเรามานั่งเลย จิตของเรามันซัดสายจากข้างนอกมา พอมานั่ง ถ้าจิตของเรายังไม่นิ่ง มันก็จะฟุ้งถ้านั่ง พอไม่ฟุ้งพอหมดจากความฟุ้งปุ๊บมันจะกลายเป็นความง่วง มันจะมีอยู่สองอย่างหลักๆนี่แหละ เพราะฉะนั้นในการประพฤติปฏิบัติของเราเนาะฝากไว้ การสวมรองเท้าการกางร่มเหมือนกัน ให้มีการกำหนดทุกอย่างให้มีหนอทุกขณะ ต้องเข้าใจคำว่าปัจจุบันขณะ เขาฝากพวกเราไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรา มาถึงช่วงเช้า เช้ามืดพวกเรามาปฏิบัติ ให้นอน4 ทุ่ม ให้ตื่น ที่จริงพระพุทธเจ้าท่านให้ตื่นตี 2เดี๋ยว 2-3 วันนี้ให้เราตื่นตี 3ก่อน แล้ววันต่อๆไปจะขยับขึ้น นอนแบบที่พระพุทธเจ้าท่านให้นอนก็คือนอน4 ทุ่มตื่นตี 2การพักผ่อนของเรา กายมันต้องการพักอยู่2 ชั่วโมง จิตมันต้องการพักอีก2 ชั่วโมงเป็น4 ชั่วโมง4 ทุ่ม เสียงเหมือนกันที่เรากำหนด ถ้าหากใครสติสมาธิเริ่มดี เสียงมันจะเหมือนอยู่ใกล้ๆหูของเรา จากที่มันเคยเสียงมันเหมือนอยู่ไกล พอเราจนมัน กำหนดได้ยินเนาะได้ยินเนาะ ถ้าสติสมาธิในการกำหนดของเราดีขึ้นเสียงมันจะเหมือนอยู่ใกล้ๆหูของเรา มันจะเป็นอย่างนั้นมันจะน้อมเข้ามาน้อมเข้ามา เพราะฉะนั้นได้ยินเนาะได้ยินเนาะได้ยินเนาะ ให้น้อมมาที่หูไม่ใช่น้อมไปที่เสียงนาฬิกา เพราะฉะนั้นเนาะการนอนของเรานอน4 ทุ่มตื่นตี 2มันจะเป็นการพักผ่อน4 ชั่วโมงพอดี กายใจของเรามันต้องการแค่นั้น แต่ถ้าเกินจากนั้นเป็นกิเลสแล้ว ถ้าหากเราพักผ่อน4 ชั่วโมง แล้วเรามานั่งสมาธิมาเดินจงกรม แล้วมันยังมีอาการง่วง แสดงว่านั่นเป็นนิวรณ์ แสดงว่านั่นเป็นกิเลส ถ้าพักผ่อนครบ4 ชั่วโมง พอมานั่งสมาธิมาเดินจงกรม แล้วมันยังมีความ แสดงว่านั่นคือนิวรณ์นั่นคือกิเลส เพราะว่ากายใจของเรามันต้องการแค่4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าหากเรานอนครบ4 ชั่วโมงแล้วยังมีอาการง่วงในทางจงกรมในการนั่งสมาธิ เราจะโทษว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอไม่ได้ อันนี้เป็นคำของพระพุทธเจ้าเลยนะ ไม่ใช่ของนักวิทยาศาสตร์ถ้านักวิทยาศาสตร์มันต้องพักผ่อน 6-8 ชั่วโมงเป็นว่า ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นไม่ถูก ถ้าเลย4 ชั่วโมงแสดงว่านั่นเป็นกิเลสแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราเนาะในการพักผ่อนของเรา ในการประพฤติปฏิบัติของเราก็ดู อุบายในการคลายง่วง ก็ให้ไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็นำไปใช้ หลังจากนี้ก็ให้พวกเราเนาะกำหนดกราบสติปัฏฐาน แล้วก็เข้าที่พักของเรา หรือว่าใคร กำลังดูเวทนา ก็ ดูต่อก็ได้ จนกว่าเวทนาเขาจะดับเขาจะคลายเขาจะหาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยเจอกัน ก็เจริญพรเนาะกำหนดค่อยๆกำหนดไปเพราะว่าหลังจากนี้เราก็มีแต่จะไปหลับไปนอน ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องรีบ ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องรีบ กำหนดเข้าที่พักทุกขณะให้มีการกำหนด